การเปิดเผยหรือแพร่ภาพผู้เสียชีวิตไม่ว่าจะเป็นภาพหรือคลิปตามกฎหมายแล้ว การแชร์สิ่งเหล่านี้ต้องระมัดระวังการผิดกฎหมายด้วยนะคะ เพราะหลายต่อหลายครั้งญาติของผู้เสียชีวิตมีการขอความร่วมมืองดแชร์ภาพหรือคลิปของผู้เสียชีวิต และตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 366/4 วางหลักว่าผู้ใดกระทำด้วยประการใด ๆ อันเป็นการดูหมิ่นเหยียดหยามศพต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 3 เดือน หรือปรับไม่เกิน 5,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ สรุปง่ายๆก็คือ ญาติของผู้เสียชีวิตสามารถฟ้องร้องได้นะคะ เพราะการแชร์ภาพของผู้เสียชีวิต ถือเป็นภาพที่ไม่น่าดู และการแชร์สิ่งเหล่านี้ก็ยังไม่เกิดประโยชน์ทางสังคมอีกด้วยค่ะ ดังนั้นเพื่อให้เกียรติตนเองและผู้อื่น อีกทั้งเป็นการเห็นใจเขาใจเรา ก็ควรที่จะแชร์ภาพและคลิปที่เหมาะสมเท่านั้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเพื่อไม่ให้เป็นการเสี่ยงต่อการผิดกฎหมายด้วยค่ะ สุดท้ายลากันไปกับคำคมเช่นเคยนะคะว่า อกหักคือประสบการณ์ ส่วนขึ้นคานคือชะตากรรม